มาอยู่กันที่งานสายธารสู่เด็กกำพร้าบ้านอัลเกาษัรนั่นเองค่ะณมูลนิธิอัลเกาษัรนั่นเองค่ะ
เอาผสมอะไร
สมไม่สมนะ
ต้องสามอย่าง
ไปไหนอ่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็น้ำตาลอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าทำ ห้าก็คูณห้าไป
ขายยังไง
ว่าโบกเลยหนึ่ง สองสอง นี่เอานี่ไหม ยา
ได้ได้ได้ ไอ้แจ๊คไอ้นี่ไปไหนก็เตี๋ยวหลอดอ่ะ
แล้วคนพกพาง่ายไม่หนักนะกระเป๋าก็มีให้ใส่เด้อ
มาอยู่กันที่งานสายธารสู่เด็กกำพร้าบ้านอัลเกาษัรนั่นเองค่ะณมูลนิธิอัลเกาษัรนั่นเองค่ะ ปีนี้เนี่ยก็เข้าสู่ปีที่
สิบแปดแล้ว
สิบแปด นั่นเองก็
ตั้งไว้แต่ก็เอาไป
นิติน Bismillah, in the name of Allah.
อาซาบันนาร อาหลังกินข้าว อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตอามานา วะซะกอนา วะจะอะลานา
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha وجد السكينة.